นี้อยู่กับค่าย พี จี นะครับผมกับเกมชาวแอดการ์ดประกาศสะดุ้งนะครับผม มาดูตารางการจ่ายเลยนะครับผม อ่า ใครที่ชอบพี่เสือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม จัดไปเบ็ดสองสิบหมุนเปิดโบไปครับ แล้วไปเบียร์มา อือฮะ วายมา โอ้โห เค เคขาดช่องสาม เพิ่มเบ็ดไป สักสิบที โอ้โห วายสามตัวนะ เฮ้ย เบียร์ โอ้โห แล้วคูณสองสิบสามบาท เพิ่มมาสิบแปดบาท เฮ้ย scatter ขอยตัว ขอยตัว โอ้โห โอ้ย ตัวมันอยู่ข้างบนเองนะ อือหือ อันนี้มาสามอีกแล้ว ก็ซื้อแม่ง ยัดแม่งเลย สิบสองหมุน จัดไป กับเกมชาวแอดการ์ด ผักกาดสะดุ้งนะครับผม อ่า คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนนะครับผม ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ โอ้ย โอ้โห เต็มหน้า สี่สิบบาท และเบียร์มาอีกคูณยี่สิบ หกสิบบาท ตอนนี้ร้อยเจ็ดบาทนะครับผม แล้วไม่ไหลนะครับผม รางวัลเมกะไปนะครับผม เหลืออีกหกหมุน อ่า แล้วเหลืออีกห้าหมุน และเจมา และไปที่คูณแปด ไป แล้วเจกับเคมาไปที่คูณแปด สามบาทจุดยี่สิบสตางค์นะผม แล้วเหลือสองหมุนแล้วสิบมาไหม แล้วสิบไม่มานะผม และเจมาแทนคูณแปดนะครับผม ศูนย์จุดแปด บาทสตางค์นะผม และเจมา แล้วไปที่คูณแปด สามบาทจุดยี่สิบนะครับผม แล้วสิบต่อคูณที่สิบสี่ ยี่สิบสองบาท ร้อยสามแปด และเบียร์มาอีกยี่สิบสองนะครับผม จังหวะนี้ เอ้ย และไหลยาว โอ้โห แล้วมาอีกแปดสิบสามบาท ตอนนี้รวมเป็นสองร้อยสี่สิบสามบาทนะครับผม รางวัลเมกะไป ร้อยสามสิบบาท รางวัลรวมนะครับผม สองร้อยสี่สิบสามบาท ไป และเบสสามอีกสิบหมุนนะครับผม ครับ แล้ว J มา โอ้โหแล้วไม่มีคูณนะครับผม ปั๊บ เรียกอะไรเป็นเงินเหรออ่าแล้วไปสิบกับ J ไป เป็นสี่บาท แล้วเบ็ดสามไปอีกสามสิบหมุนยังไม่ปิดโบนะผมไปเพิ่มเบ็ดห้าดีกว่ายัดไปเลยนะครับผม ไม่ทุ่มแล้วเมื่อไหร่จะได้นะผม การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงนะผม โอ้โหแล้วมาเต็มหน้าอย่างนี้โอ้โหยี่สิบบาทแต่ไม่มีคูณนะครับผม แล้วสิบห้าบาทแล้วเคมาคูณสี่แล้วไปที่สิบบาทโอ้โห แล้ว J มากับ Y แล้วไม่มีคูณอีกแล้ว แล้ว K มา เฮ้ยไม่ไหลเด้ ปะ กล่องสมบัติกับ Y มา แล้วแปดบาท แล้ว Y กับสิบมา แต่ไม่มีตัวคูณ ไปที่สองบาท แล้วเบียร์กับ Y มา แล้วไม่มีตัวไหลนะผม ลดเบ็ดกันหน่อยแล้วซื้อแม่งยัดไปเลยนะผม ซื้อยัดไปเลย เฮ้ยโอ้โห ชาวแอดการ์ดไปเก้าบาทนะผม แล้ว A มาแล้วคูณสิบสองนะผม แล้วอันนี้คูณสิบหก หกบาทแล้ว Y กับเหรียญมาคูณยี่สิบสองโอ้โหสามร้อยนะผม คูณยี่สิบแปดโอ้โหตอนนี้กำไรแล้วนะผมขาดอีกแค่ตัวเดียวขออีกแค่ตัวเดียว ได้ไหม อ่าไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ A มาคูณที่สามสิบสี่แล้วขออีกตัวได้หรือไม่ วันนี้เงินรวมสามร้อยห้าสิบนะครับ กำไรมาสองร้อยนะครับซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบ็ดสอง แล้ว A มาเต็มหน้า โอ้โห เอ้ยโอ้โหสิบ สิบไม่ได้นะ ไม่ไม่ทำอย่างนี้นะไม่ทำอย่างนี้นะไม่ไหลนะไปเจไปคูณแปด แล้วเจมา เงินรางวัลรวมสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม สำหรับวันนี้พี่เสือขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ